ดาราหนุ่มดังตอบแล้วหลังแฟนๆลุ้นมีทายาทสืบสกุลคนที่ 5 อีกหนึ่งครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่นและน่ารักมากๆ มีแฟนคลับชื่นชมจำนวนมากสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวีตันจรารักษ์และสาวออยอธิพรพร้อมลูกๆทั้ง 4 คน อย่างน้องพี น้องที น้องไอวา และน้องอัญญา ซึ่งจะเห็นโมเมนต์สุดน่ารักของพวกเขาผ่านโซเชียลอยู่บ่อยครั้ง และแน่นอนว่าก็ยังลุ้นให้มีทายาทคนที่ 5 เพราะทั้งคู่ยังมีไข่อีกหนึ่งฟองให้กับสาวออยอธิพรได้อุ้มท้องอีกนั่นเอง แต่ล่าสุดทั้งคู่ได้ควงแขนกันออกงานอีเวนต์และมีให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ตอบประเด็นทายาทคนที่ 5 ที่หนุ่มบีมเผยถึงเรื่องราวของหนุ่มแดนก่อน ที่ก่อนหน้านี้บอกอาจจะไม่มีลูก แต่วันนี้ภรรยามีตั้งครรภ์แล้ว โดยหนุ่มบีมบอกว่าผมว่าจริงๆ ความคิดคนอาจเปลี่ยนไปได้ เพราะใช้ชีวิตไปเรื่อยๆ อาจจะรู้สึกว่าจริงๆ มีก็ดี คนเราเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆ สมมติวันนี้ผมพูดอะไรไปอย่างหนึ่ง ผมหมายถึงลูกคนที่ 5 เรื่องลูกคนที่ 5 ผมว่าผมมันคงพอสมควร คิดว่าก็คงเอาแค่ตรงนี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าต้องมีค่าใช้จ่ายเยอะนั่นเอง ส่วนสาวออยอธิพรก็อยากมีลูกคนที่ 5 แต่สุดท้ายแล้วร่างกายก็ไม่พร้อมที่จะมีเบบีคนที่ 5 นั่นเองค่ะ เพราะสาวออยท้องลูกแฝดถึง 2 คู่ แล้วก็ผ่าคลอดมาทั้งสอง ฉะนั้นตอนนี้เอง แผลที่ผ่าตัดก็มีรอยแผลเป็นอยู่ด้านในและบางมากๆ จึงไม่พร้อมที่จะมีลูกคนที่ 5 นั่นเองค่ะ ตอนนี้ก็ถือว่าได้เลี้ยงลูกทั้ง 4 คนให้ดีเยี่ยมไปก่อนนะคะคุณแม่ออย ไม่ต้องมีลูกคนที่ 5 แล้วค่ะ ห่วงสุขภาพร่างกายของคุณแม่ออยเช่นเดียวกัน เหมือนกับที่คุณพ่อบีมจันจรารักษ์ที่ทั้งรักทั้งหลงคุณภรรยา แต่ก็ไม่อยากให้ท้องคนที่ 5 นั่นเอง แต่ตอนนี้ก็ยังเก็บรักษาไข่ไว้ที่ 5 ไว้เป็นอย่างดี ไม่รู้ว่าในอนาคตจะมีเปลี่ยนใจหรือเปล่าก็ต้องรอดูอีกครั้งค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบข่าวบันเทิงซุบซิบดาราแบบนี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจ ให้น้อง Last Drop News ด้วยนะ พร้อมจะเสิร์ฟข่าวมาอัปเดตเรื่อยๆ ให้ไม่ตกข่าวทุกเทรนด์เลยจ้า